ที่นี่นะ ก็คงไม่ได้แค่ อยากจะมาทำบุญ แต่ว่าอยากจะมาฝึกอยากจะมาปฏิบัติแต่ว่าความมุ่งหมาย ของการ มา หรือว่า ความคาดหวังจากการ ปฏิบัตินะ เราอาจจะ คิดไม่เหมือนกัน นะ บางคนก็ อยากจะมาเพื่อหาความสงบสงัด บางคนก็อยากจะมา เพื่อ รู้จักความสุขที่แท้ บางคนก็อยากจะมาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการปฏิบัติที่นี่เนี่ย โดยพื้นฐานนะ มันก็คือเพื่อ ให้เรารู้จักตัวเองเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องแรกเลย หลายคนพอได้ยินแบบนี้นะก็ อาจจะ ไม่ได้คาดคิดนะเพราะว่า ไม่ได้นึกถึง เรื่องนี้มาก่อนนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะการรู้จักตัวเอง นะฟังดูมันเหมือนกับเป็นเรื่องพื้นฐานเป็นเรื่องที่ เรียกว่า ไม่สลักสำคัญอะไรนะเป็นหญ้าปากคอกนะในความเข้าใจของหลายคนอุตส่าห์ตั้งใจจะมาปฏิบัติก็ อยากจะได้เจอได้เห็นได้เข้าถึงอะไรที่มัน วิเศษมหัศจรรย์หรือว่าสูงส่งกว่านั้น นะ บางคนเนี่ยเวลาพูดถึง การปฏิบัตินะหรือ ลงมือปฏิบัติแล้วก็ตามเนี่ย ก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลยนะ อาทิตย์ที่แล้วก็มีคนมาปรึกษามาถามว่าทำไม นะเขาปฏิบัติมาต้องหลายปีนะทำกรรมฐาน แต่ยังไม่เห็น อนาคตเลย หมายถึงว่ายังไม่สามารถที่จะทายเดาอนาคตได้ไม่เห็น ภาพไม่เห็นนิมิต นะเหมือนที่คนอื่นเขาเห็นบางคนก็เห็นสวรรค์บางคนก็เห็นนรก คือเขาคิดว่าการปฏิบัติหรือว่าสมาธิภาวนาหรือกรรมฐานเนี่ย มันจะต้อง เจออะไรที่ มัน เรียกว่าประหลาดหรือว่ามหัศจรรย์ บางคนก็อยากจะ ได้พบกับภาวะที่เป็นฌานอันสงบลึกซึ้ง หรือว่า มีอิทธิปาฏิหาริย์นะ สามารถจะเหาะเหินเดินอากาศได้ สามารถที่จะดำดินบินบนนะ หรือว่าทำให้ หนังเหนียวนะ ยิงฟันไม่เข้า อันนี้คือความเข้าใจของหลายคนนะเวลามา ปฏิบัติหรือว่าเวลานึกถึงนะสมาธิภาวนาพวกเราก็คงไม่ได้คิดขนาดนั้นนะ แต่ก็ น้อยคนที่จะคิดว่าโอ้เรามาที่นี่เนี่ย อุตส่าห์มาแต่ไกลเนี่ย เพื่อมารู้จักตัวเองเหรอแค่นี้เองหรือนะ มันเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะ อย่าไปดูแคลนอย่าไปมองข้ามอย่าไปประมาทนะให้การรู้จักตัวเอง การรู้จักตัวเองเนี่ยที่เรา เข้าใจเนี่ยนะ ก็อาจจะหมายถึง เห็นหน้าตัวเองในกระจกแล้วก็รู้ว่าเนี่ยคือเรา นะเห็นภาพ ของตนในวัยเด็กนะ ก็บอกได้ว่านี่คือเรานะสมัยที่อายุ3 ขวบ5 ขวบ นะ อันนี้มันยังไม่ใช่เป็นการรู้จักตัวเองนะที่มุ่งหมายนะในการปฏิบัติที่นี่ เรื่องพวกนี้เราก็รู้ดีอยู่แล้วนะ แต่ต่อไปก็อาจจะ ลืมเลือนนะพอแก่ตัวเนี่ยนะถ้าหากว่าความจำเสื่อมหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์เมื่อไหร่นี่ เห็นหน้าตัวเองในกระจกอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่าเนี่ยคือเราหรือว่าเห็นภาพตัวเอง นะในวัยเด็กหรือว่าในวัยปัจจุบันอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยคือเรา อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของกายภาพเรื่องสมองนะที่มันเสื่อมไป รู้จักตัวเองที่ ละเอียดหรือว่าลึกไปอีกหน่อยก็คือการรู้ว่าเรามี นิสัยใจคออย่างไรนะ มี ความชอบความถนัดตรงไหน แต่แม้กันนั้นเนี่ยนะหลายคนก็ไม่รู้นะ หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นคนขี้บ่น เป็นคนช่างคุย บางทีอายุ30-40 แล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขี้บ่น ทั้งที่ใครๆก็เห็นนะ ทั้งที่เขาก็บ่นอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวเป็นคนช่างคุยช่างพูดพูดเพ้อเจ้อเนี่ย หลายคนไม่เห็นนะ รวมทั้งไม่รู้ว่าตัวเป็นคนขี้หงุดหงิดด้วย อันนี้มันก็ เป็นเรื่องที่นะ น่าเป็นห่วงนะว่า คนแบบนี้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรถนัดอย่างไรเนี่ยถนัดอะไรเนี่ย หลายคนก็ ไม่รู้นะ เรียนจบมหาวิทยาลัยไปแล้วนี่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไร ไอ้ที่เรียนเนี่ยเรียนตามเพื่อน หรือว่าตามที่พ่อแม่ขอ นะ ถามว่าเรียนจบไหมก็เรียนจบแต่ถามว่าชอบไหมก็ไม่ชอบและถามว่าชอบอะไรก็ไม่รู้ จะทำงานก็ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรนะ บางคนก็มาปรึกษาอาตมาว่าเนี่ยลูกจบแล้วเนี่ยจะให้ไปเรียนอะไรดีหรือจะให้ทำงานอะไรดี อาตมาจะตอบได้ยังไงนะ คนที่ตอบได้ดีกว่าคือเจ้าตัวมากกว่านะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ คนเราก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร หรือว่าถนัดอะไร นะ ไอ้คำว่าต้องการอะไรเนี่ยนะ ก็ดูเหมือนว่าเราทุกคนรู้คำตอบนะ เวลาเรา อยากจะได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดเราก็อาจจะตอบได้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่ฉันอยากได้เป็นของขวัญ เวลาเราไปห้างเราก็รู้นะว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่ฉันอยากได้ แต่เราแน่ใจหรือเปล่าว่านั่นคือสิ่งที่เราอยากได้จริงๆนะหลายคนเนี่ย นะ จนกระทั่งแก่หรือเกือบใกล้ตายเนี่ยถึงรู้ว่า ไอ้สิ่งที่ภาคเพียรสะสมหามา งานการที่ทำเงินทองที่สะสมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ตัวเองต้องการเลย นะ มันมารู้ว่าเนี่ยเราใช้เวลา ไปกับการหาเงินหาทอง นะสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่เราต้องการคืออย่างอื่นมากกว่า เช่น นะ ครอบครัวที่อบอุ่นนะ หรือว่า ครอบครัว มิตรสหาย ความสัมพันธ์นะที่มันเกื้อกูล หลายคนมารู้ว่าตอนจะตายหรือตอนแก่แล้วนะ แล้วบางคนก็ไม่รู้ว่า จะ ก็รู้สึกเสียใจนะที่ ไอ้สิ่งที่ชีวิตต้องการจริงๆเนี่ยไม่สนนะไปสนกับสิ่งที่ เราถูกปลูกฝังว่านั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการเช่น ทำงานจบก็ต้องหาเงินหาทองมีครอบครัวมีเงินมากๆนะมีการงาน ที่มั่นคง อุตสาหามาแล้วสุดท้ายก็ไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนา เสียใจนะ มันมี นักปราชญ์ชาวอเมริกันคนหนึ่งนะชื่อทอโร่นะทอโร่นี่ หนังสือของทอโร่นี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคานธีนะในการ ต่อสู้เพื่อสันติต่อสู้เพื่อเอกราชด้วยสันติวิธีนะ ทอโร่นี่เขาปลีกตัวไปอยู่ป่านะ แล้วเขาก็เขียนบันทึก ที่มีความลึกซึ้งมากนะ มันมีประโยชน์นี้ก็พูดว่าเนี่ยโศกนาฏกรรมคนเราก็คือ หลังจากที่ทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อจะหาปลา แล้วพบว่าไอ้ปลาที่หามาได้เนี่ยมันไม่ใช่ปลา ชนิดเดียวกับที่ต้องการ หมายความว่าเนี่ยอุตส่าห์หาเงินหาทองมีอำนาจนะมีชื่อเสียงเกียรติยศแต่ปรากฏว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยเพราะมันไม่ทำให้มีความสุขอย่างแท้จริง จิตใจเราเนี่ยปรารถนา สิ่งอื่นมากกว่านะ แต่เราไปคิดว่าเนี่ยอันนั้นแหละคือ แต่เรากลับมองข้ามเพราะไปคิดว่าเงินทองลาภยศสุขสรรเสริญเนี่ยมันคือ สิ่งที่เราต้องการเราลืมฟังเสียงร้องของจิตใจ นะ ว่าจิตใจต้องการอะไรนะอย่างแท้จริง อันนี้ก็เรียกว่าไม่รู้จักตัวเองนะ การรู้จักตัวเองที่ลึกซึ้งเนี่ยนะมากกว่านั้นก็มีนะ ก็คือนะการรู้เรื่องกายเรื่องใจเนี่ย ของเราเอง นะ ซึ่งมันไม่ใช่มีแค่รู้ว่าร่างกายเรานะสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ นะ หรือรู้แค่กายวิภาคนะอย่างที่หมอหรือพยาบาลเรียนนะ แต่ที่จริงเนี่ยมันรู้ลึกไปกว่านั้น นะ อย่างเช่นนี่เมื่อกี้เรา สาธยายเนี่ย อาการ32ของร่างกายทวัตติงสการปถา เป็นการพิจารณาร่างกายว่าประกอบด้วยอาการ32นะ คนที่เรียนกายวิภาคเนี่ยก็อาจจะ รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่นะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขา สาธยายเนี่ยนะมันอาจจะแตกต่างจากที่เรียนมาบ้าง แต่จริงๆเนี่ยเขาต้องการที่จะบอกให้เรารู้ว่าไอ้ร่างกายของเราเนี่ยนะ มันไม่มีอะไรที่จะเรียกว่าเป็นตัวเป็นตนได้เลย ร่างกายเราก็คือนะก้อนธาตุนะ หรือว่า สิ่งที่เกิดจากการประชุมกันของอวัยวะต่างๆนะซึ่งนอกจากมันจะเต็มไปด้วยความไม่งามนะ แล้วเนี่ยมันยัง ไม่สามารถจะยึดนะเป็นตัวเป็นตนหรือไม่มีตัวตนที่จะ ยึดมั่นถือมั่นได้เลย อันนี้ก็เป็นการรู้กายแบบหนึ่งนะแต่ว่าเราจะมาฝึกเรื่องการรู้กายเนี่ย อีกลักษณะหนึ่งนะซึ่ง เราก็คงอาจจะได้เรียนรู้มาบ้างแล้วนะ การรู้จักตัวเองนะ คือการรู้เรื่องรู้กายรู้ใจนะรู้ว่า ตัวเราเนี่ยคือกองสังขารนะซึ่งมันตกอยู่ภายใต้ความเสื่อม นะ จะว่าไปแล้วเนี่ยในสายตาของธรรมชาติเนี่ย ไอ้กองสังขารที่เรียกว่าเราเนี่ยนะมันก็ไม่ได้ต่างจากฝุ่นธุลีในจักรวาลนะ ก็คือว่ามันไม่เที่ยงมันไม่แน่นอนนะ และสักวันหนึ่งมันก็ต้องเสื่อมแล้วก็ดับไป บางทีก็เราก็ลืมไปนะว่าสักวันหนึ่งเราต้องตาย เราทุกคนเนี่ยมี ปลายทางนะคือความตาย แต่ว่าบ่อยครั้งเราก็ลืมไปนะ เราไปจดจ่ออยู่กับจุดหมายชีวิตมากกว่า จุดหมายชีวิตนะก็วาดไว้สวยหรู นะเป็น CEO เป็นผู้จัดการนะ เป็นเศรษฐี เป็นนักธุรกิจนะร่ำรวย หรือว่าเป็นนักการเมือง อันนั้นคือจุดหมายชีวิตนะ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยมีความฝัน และจริงๆมันเป็นจุดหมายที่เราต้องการหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างที่พูดไปแล้ว แต่หลายคนก็ลืมไปนะว่าสุดท้ายเนี่ย ชีวิตเรามีปลายทางด้วยนะ ปลายทางของคนเราเนี่ยจะว่าไปก็คือเชิงตะกอนหรือเมรุนะ ไม่ว่าใหญ่แค่ไหนรวยแค่ไหนนะสุดท้ายเนี่ย เชิงตะกอนหรือเมรุก็คือปลายทางของเรา การรู้จักตัวเองเนี่ยในความหมายนึงก็คือรู้ว่า ไม่ว่าใหญ่แค่ไหนนะก็เล็กกว่าโลง นะ รู้จักตัวเองก็ยังหมายถึงว่า เราสุขและเราทุกข์เพราะอะไร นะ อันนี้สำคัญนะ คนส่วนใหญ่เนี่ยไปคิดว่า ความสุขใจก็ดีความทุกข์ใจก็ดีเนี่ย มันเกิดจากสิ่งภายนอกนะ ถ้า ได้โชคได้ลาภนะประสบความสำเร็จ นะมีคนรัก นะก็เรียกว่าสุขใจ นะถ้า สูญลาภ หรือว่าประสบเคราะห์เจ็บป่วย มีคนกลั่นแกล้ง นะงานการล้มเหลว อกหักผิดหวังในความรัก อย่างนี้จึงเรียกว่าทุกข์หรือว่าเป็นเหตุให้ทุกข์ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะ ถ้าเรารู้จักตัวเองอย่างแท้จริงก็จะพบว่าอันนั้นไม่ใช่เลยอันนั้นไม่ใช่สาเหตุความทุกข์หรือสุขที่แท้ ใจแห่งสุขหรือทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ใจเรานี่แหละ นะ หรือถ้าพูดให้เป็นรูปธรรมหน่อยคือว่ามันอยู่ที่ความคิดของเรา เป็นเพราะไม่รู้ทันความคิดเป็นเพราะคิดลบคิดร้ายนะ เป็นเพราะความยึดติดถือมั่นนะ มันก็ทำให้เกิดความทุกข์ จิตที่ผลักไสไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุให้ทุกข์ ถ้าเรามา รู้จักตัวเองเนี่ยเราจะพบว่าอ๋อ สุขเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลไปจากไหนเลยนะ มันก็อยู่ที่ใจเรานี่แหละ และไม่ต้องทำอะไรนะมากนะ สิ่งสำคัญคือการมากลับมาที่ใจของเราเพราะนั้นเนี่ยมันก็กลับมาเรื่องการรู้กายรู้ใจนะ การปฏิบัติที่นี่เนี่ย จุดหมายคือเพื่อการรู้กายรู้ใจ ส่วนความสงบนะ อันนั้นเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้นะบางคนมาเนี่ยเพื่อจะหวังได้รับความสงบ นะแต่รู้กายรู้ใจนี่สำคัญกว่า และการรู้กายรู้ใจเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่าความรู้ตัวนะ ความรู้ตัว รู้อะไรเนี่ยนะ มันก็ไม่สำคัญเท่ากับรู้ตัวนะ เราเรียนรู้อะไรต่ออะไรมาเยอะแยะแล้ว นะวิชาทางโลกเราก็เรียนมาเยอะนะคนหนึ่งก็12 ปีบ้าง16 ปีบ้าง20 ปีบ้าง24 ปีบ้างจนจบปริญญาเอก นะ แต่ว่าความรู้นะที่เรียนมาเนี่ย มันอาจจะไม่ช่วยทำให้เราเนี่ย พบกับสิ่งที่ชีวิตต้องการหรือมีความสุขอย่างแท้จริง ถ้าหากว่าเราขาด สิ่งที่เรียกว่า ความรู้ตัวนะ ความรู้เนี่ยนะดี มีประโยชน์นะแต่ว่าตัวรู้เนี่ยก็อย่ามองข้ามความรู้ในที่นี้ก็หมายถึงรู้โลกภายนอกนะ แต่ว่าอย่าลืมตัวรู้เราต้องสร้างตัวรู้ให้มีมากขึ้นด้วย นะ ตัวรู้เนี่ยหรือรู้ตัวเนี่ยก็อันเดียวกันนั่นแหละนะเราจำเป็นจะต้องสร้างความรู้ตัวให้มีขึ้นเพราะว่าความทุกข์ของคนเราเนี่ย นะสุดท้ายมันก็เกิดจากการที่เราไม่รู้ตัวนะ คนเราพอไม่รู้ตัวแล้วนะมันก็ สามารถจะทำอะไรก็ได้ แม้ว่าจะมีความรู้เยอะนะ แต่สุดท้ายนะก็ไปไม่รอดอย่างที่เขามีคำพูดว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด นะ เพราะไม่มีแต่ความรู้แต่ไม่มีตัวรู้นะ มีแต่ความรู้นะรู้เรื่องทางโลกแต่ไม่มีตัวรู้คือไม่มีความรู้ตัว ความรู้ตัวเนี่ยมันช่วยทำให้ เราเนี่ยไม่เผลอ ไม่ลืมตัว คนเราเนี่ย เราลืมตัวหรือว่าเราไม่รู้ตัวอยู่บ่อยๆนะและบางทีก็ทำให้เรา ทำสิ่งที่ไม่ฉลาดหน้าหัวมันมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาไปที่คลองเตยจะไปซื้อมะม่วงนะมะม่วงเนี่ยที่คลองเตยก็มีแผง อยู่หลายแผงเรียงกัน เขาก็เดินตั้งแต่แผงแรกนะ ไปจนถึงแผงสุดท้ายเลย นะเพื่อดูนะดูมะม่วง แล้วก็ดูราคา แต่เขาก็ไม่ได้ซื้อเลยนะจนกระทั่งเขากลับมาที่แผงแรก แล้วก็เลือกมะม่วงจะซื้อ ปรากฏว่าคนขายเนี่ยพ่อค้านี่ไม่ขายนะ บอกว่า ไปดูร้านอื่นแบบนี้ ฉันไม่ขายให้ละ <laughs> ก็ไม่พอใจนะที่ว่าเดินผ่านแผงเข้าไป เสร็จแล้วหวนกลับมาซื้อนะที่แผงเขา จริงๆเนี่ย คนที่พูดแบบนี้เนี่ยพ่อค้าแบบนี้เนี่ยเรียกว่า ฉลาดหรือเปล่า นะ ลูกค้ามาซื้อก็น่าจะดีใจนะ แต่ว่าเขาปล่อยให้ความนะไม่พอใจเนี่ย นะมันครอบงำจิตเพราะเห็น ลูกค้าเนี่ยเดินผ่านแผงเข้าไปแล้วก็ไปดูแผงอื่น อันนี้เรียกว่าเขาลืมตัวนะเขาไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ตัวว่าไอ้ความไม่พอใจเนี่ยมันเกิดขึ้นมันครอบงำจิต นะ เขาไม่รู้ตัวว่าตัวอัตตาเนี่ยอัตตาซึ่งมัน ปรารถนาจะให้คน อื่นให้ความสำคัญ นะพอเห็นลูกค้าเดินผ่านแผงตัวเองเนี่ย ไอ้ตัวอัตตานี่มันก็ไม่พอใจว่าทำไมนะไม่สนใจแผงฉัน นะ และดังนั้นเนี่ยพอลูกค้านี่มาซื้อ ก็เลยแก้แค้นซะเลยไม่ขาย ไอ้ตัวอัตตามันสั่งว่าอย่าขายนะเพราะว่าอัตตาไม่พอใจที่ลูกค้าเนี่ย เดินผ่าน ทีแรก อย่างนี้เนี่ยดูดีๆนั้นเป็นความไม่รู้ตัว พอไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยก็ อาจจะทำสิ่งที่น่าหัวหรือทำสิ่งที่โง่ออกไปนะที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองเลย พวกเราจะเคยได้ยินนะ นิทานเซนซึ่งก็มีชื่อมากนะ เป็นเรื่องของพระสี่รูปเนี่ยที่ตั้งใจจะภาวนา โดยการนั่งอยู่ในความสงบ นะ หันหน้าเข้าหาฝาผนัง แล้วก็ปฏิญาณหรือทำข้อตกลงว่าจะไม่คุยกันตลอด7วัน เป็นการภาวนาขั้นอุกฤษ นะวันแรกนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ทุกคนก็ภาวนาอย่างสงบ แต่พอตกค่ำเนี่ยมันมีเสียงกุกกักกุกกักที่ศาลานะ ศาลาของวัดนี้ก็มีวัตถุโบราณเยอะนะของเก่าของแก่หลายร้อยปี พระรูปหนึ่งก็เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ย พูดถามเพื่อนที่อยู่ติดกันว่าเนี่ย ท่าน ล็อกประตูไว้หรือเปล่า รูปที่สองก็เลยพูดขึ้นมาว่าท่านลืมไปเลยว่าเราตกลงว่าจะห้ามคุยกัน รูปที่สามก็เลยพูดว่าแล้วท่านน่ะคุยทำไม เงียบสักพักรูปที่สี่ก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยพวกท่านนี่แย่หมดเลยคุยทุกคนเลย มีข้าพเจ้าคนเดียวที่ไม่พูดนะ ตกลงใครแย่ที่สุดนะ คนที่สี่นะ เขาลืมตัวนะ เขาลืมตัวเพราะอะไรเพราะว่าเขาดีใจนะเขาดีใจว่าเนี่ยโอ้ คนอื่นพูดทุกคนเลยมีฉันที่ไม่พูดนะแล้วก็อยากจะพูดข่มด้วยว่าเนี่ยอยากจะพูดอวด ว่า นะฉันเก่งนะ อันนี้ก็เกิดจากตัวอัตตานะบอกกูแน่กูแน่นะ พออัตตานี่มันคลองใจนะ แล้วก็ไม่รู้ตัวนะมันก็เลยเผลอพูดออกไป ก็แสดงความโง่อีกแบบหนึ่งนะ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวที่ทำให้ลืมตัวและแสดงความโง่ออกไปเนี่ย มันต่างจากกรณีแรกกรณีพ่อค้ามะม่วงนะพ่อค้ามะม่วงนี่ไม่พอใจ นะที่ลูกค้าเดินผ่านไปทีแรก นะส่วน กรณีของพระฤาษีเนี่ยนะ อัตตาเนี่ยมันต้องการที่จะชูคอว่ากูแน่กูเก่งนะอยากจะอวดแล้วก็ อยากจะอวดตัวเองแล้วข่มคนอื่น อันนี้แหละนะคือความไม่รู้ตัว คือความลืมตัว แล้วเราลองดูตัวเรานะว่าลอง พิจารณานะตัวเราเองชีวิตของเราเนี่ยว่า เราเนี่ยนะ ลืมตัวแบบนี้กี่ครั้งนะหรือบ่อยไหมความผิดพลาดหลายครั้ง ความทุกข์หลายอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา หรือว่าปัญหาที่เราสร้างให้กับตัวเองและคนอื่นเนี่ย มันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากความไม่รู้ตัว ไอ้การไม่รู้เรื่องภายนอกนะไม่มีความรู้เพียงพอเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะ แต่เพราะเราไม่รู้ตัวต่างหาก นะ และความไม่รู้ตัวเนี่ยนะมันก็เกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้ ฝึกฝนนะจนเข้าคล่องในเรื่องการรู้กายรู้ใจ ถ้าเรา มา ฝึกให้มันรู้กายรู้ใจเนี่ยนะ ไอ้ความรู้ตัวเนี่ยมันจะ เจริญงอกงามมากขึ้น นะ รู้กายก็คือว่านะ เวลากายเคลื่อนไหวอะไรก็รู้นะหรือว่ารู้สึกว่ามันเคลื่อนไหว อันนี้ต่างจากการรู้ว่าร่างกายเราประกอบด้วยอาการ32นะอันนี้ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะซึ่งมันสำคัญ นะ ซึ่งเราต้องอาศัยการพิจารณา นะแต่ว่าในที่นี้เราจะมันเน้นเรื่องการรู้กายเวลามันเคลื่อนไหว นะ โดยการที่กำหนดหรือสร้างอิริยาบถนะ หลักๆ2อิริยาบถขึ้นมานะคือการยกมือนะที่เรียกว่าสร้างจังหวะกับการเดินจงกรม ถึงแม้มันจะเป็นการสร้างอิริยาบถขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เป็นอิริยาบถธรรมชาติเนี่ย นะถ้าว่าเรา ดูเป็นนะ มันก็เป็นวิปัสสนาได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าวิปัสสนาเนี่ย จะต้องหมายถึงการมารู้นะ หรือว่าพิจารณาอิริยาบถที่มันเป็นธรรมชาติอย่างเดียว รู้กายเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ แต่เราจะพบว่า เรามักจะทำไม่ได้นะเพราะความเผลอความลืมหรือไม่มีสติ นะทำไมมันจะยากตรงไหนนะเวลายกมือก็รู้ว่ายกนะเวลาเดินก็รู้ว่าเดิน แต่ว่า เป็นเพราะเราเนี่ยนะ ใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวใจมันชอบ ไหลไปอดีตมั่งลอยไปอนาคตมั่งจมอยู่ในอารมณ์มั่ง หรือเข้าไปในโลกแห่งความคิดนะ ตอนนั้นแหละนะที่ จะไม่รู้นะ จะไม่รู้ ว่ามือกำลังยกนะเท้ากำลังขยับหรือตัวกำลังเคลื่อน นะ ก็คือไม่ได้รู้สึกนะว่ากายมันเคลื่อนไหว นะ เรามาทำเรื่องง่ายๆแบบนี้แหละนะ แต่หากว่าเราวางจิตวางใจไม่เป็นก็กลายเป็นเรื่องยากนะเพราะว่า หลายคนก็จะพยายามไปเพ่งมั่งละ หรือหลายคนก็เผลอนะเผลอสตินะ ใจลอยนะ ไปโน่นไปนี่นะ เวลาสวดมนต์ใจก็ลอยนะ ไม่ได้สวดมนต์อย่างมีสติไม่ได้สวดมนต์ อย่างรู้ตัวนะ รู้กายเนี่ยนะเรามาฝึก เป็นเบื้องต้นเลยนะ มาเริ่มต้นกันใหม่นะที่ตรงนี้นะ ไอ้ที่เคยฝึกเคยปฏิบัติ นะ <coughs> อย่างอื่นมานี่ก็วางไว้ก่อน ลองมาทำสิ่งที่ดูเหมือนว่ามันเป็นเบสิกมากๆนะเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆแล้วเราจะรู้ว่า เอาเข้าจริงมันกลับกลายเป็นเรื่องยาก เพราะว่า ใจเราเนี่ยนะ มันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ เมื่อเรารู้กายนะอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ไปเพ่ง นะ แต่เป็นเพราะว่า ใจมันอยู่กับเนื้อกับตัว และที่ใจอยู่กับเนื้อกับตัวเพราะมีสติรู้ทันเวลา มันมีความคิดเผลอพุ่งปรุงแต่งไป นะสติก็ไปเรียกจิตกลับมาออกจากความคิดกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็รู้ตัวรู้ว่ากายกำลังทำอะไรมือกำลังทำอะไร ต่อไปสติเนี่ยนะมันก็จะไว พอที่จะรู้ใจด้วย นะ ทีแรกก็รู้กายตอนก่อนต่อไปก็จะรู้ใจคือรู้ว่าเวลามันเผลอคิดนึก หรือว่ามีอารมณ์เข้ามาครอบงำนะ แต่เดิมเนี่ยพอไม่รู้ใจนะก็เลยโดนความคิดพวกนี้มันลากจิตลากใจไป หรือว่า โดนอารมณ์พวกนี้มันบีบคั้นจิตใจเผาลนจิตใจ หรือว่า จับนะ พันธนาการจิตเหมือนกับคุกที่ขัง อันนี้เพราะไม่รู้ใจทั้งนั้นแหละนะ ที่เราจมอยู่ในความเศร้าจมอยู่ในความโกรธจมอยู่ใน นะความรู้สึกผิดเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ใจ ไอ้ตัวรู้เนี่ยที่จะทำให้รู้ใจคือสตินะ สติมันทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ใจเนี่ยมันจมเข้าไปในอารมณ์แล้ว นะ เพียงแค่รู้เท่านั้นนะจิตมันก็จะถูก ดึงออกมานะถูกไถ่ถอนออกมา กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็จะรู้สึกนะว่าอ๋อ มือกำลังขยับเท้ากำลังเขยื้อนหรือว่า กำลังอาบน้ำกำลังถูฟันเนี่ย เรามาทำเรื่องที่มันเป็นพื้นฐานนะซึ่งอาจจะ ไม่ได้คาดคิดว่าโอ้เราจะมาปฏิบัติเพื่อตรงนี้หรือนะเพราะว่าหลายคนนะ นึกหรือว่าคาดหวังนะ เรื่องใหญ่ๆโตๆนะเรื่องที่มันซับซ้อนพิสดารหรือว่าเป็นเรื่องที่มันสูงส่ง นะจนบางทีเนี่ยมองข้ามเรื่องนี้มันเป็นพื้นฐานมากๆ แต่มันจะช่วยทีเดียวนะเพราะว่า อย่างที่บอกนะเป็นเพราะเราไม่รู้ตัวเนี่ยนะ จึงจมอยู่ในความทุกข์ แล้วก็สร้างความทุกข์ให้กับคนอื่น นะมากมายหลายประการ ไม่รู้ตัวเมื่อไหร่นะ ไอ้ตัวอัตตาตัวกิเลสเนี่ยมันจะมาครอบงำใจ รู้ตัวเนี่ยนะมันเป็นปฏิปักษ์กับไอ้ ตัวกูนะตัวกูหรือตัวกิเลสเนี่ย คนเราเนี่ยถ้าปล่อยให้ตัวกูเนี่ยมันเข้ามาครอบงำใจนะ เราก็ สามารถจะทำอะไรก็ได้นะที่มันน่าหัวหรือที่มันน่ากลัว นะ แม้กระทั่งทำร้ายผู้มีพระคุณ นะด้วยวาจา นะหรือด้วย การกระทำ นะเพราะว่าตัวกูเนี่ยมันใหญ่พอใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีแล้ว แต่ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่นะไอ้ตัวกูเนี่ยมันจะ มาครอบงำจิตใจไม่ได้เนี่ย นะสองตัวอย่างที่เล่ามาเนี่ยเป็นเพราะตัวกูทั้งนั้นแหละ นะพ่อค้านี่ก็พ่อค้ามะม่วงก็รู้สึกว่า ตัวกูนี่มันโกรธนะที่ ลูกค้าเดินผ่านไม่ไปสนใจฉัน ตัวกูมันต้องการการชื่นชมการยอมรับการสรรเสริญ การให้ความสำคัญ ทั้งที่รู้ตัวเป็นพ่อค้านะน่าจะตระหนักว่าลูกค้ามาซื้อน่าจะดีใจ แต่ตัวกูมันต้องการแก้แค้นไง ว่ามึงเนี่ยทำไมไม่มาซื้อไม่มาดูร้านกูก่อนเพราะนั้นกูไม่ขายให้มึงเนี่ยในตัวกูมันสั่ง ส่วนกรณี พระนะ พระเซนเนี่ยนะ รูปที่สี่เนี่ยนะตัวกูมันชูคอมามันอยากจะประกาศให้ เพื่อนอีก3คนรู้ว่ากูเก่งกูแน่นะ แต่สุดท้ายนะก็กลายเป็นพลาดท่าเสียทีนะ มันไปโชว์ความโง่นะความน่าหัวออกมา แต่นั่นมันยังเล็กน้อยนะเพราะจริงๆเนี่ยตัวกูมันทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะ สามารถจะสร้างความฉิบหายนะ ให้กับตัวเองและคนอื่นได้ งั้นถ้าเราไม่รู้จักเท่าทันมันนะ ด้วยการมีสติรู้ตัวเนี่ยนะ เราก็จะเป็นทาสของมันแล้วก็ถูกมัน หลอกล่อพาให้เกิด ความเดือดร้อนตามมาในภายหลัง เย็นนี้ก็พูดกันเท่านี้นะกราบ